สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานเป็นวันพระนะคะ ก็เลยไม่ได้มาพบเพื่อนๆค่ะ แต่วันนี้ก็ขอน้อมบุญกุศลทั้งมวล ฝากเพื่อนๆค่ะ ขอให้สัพพมงคลจงมีแด่เพื่อนๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ต้านภัยโรคระบาดโควิด-19 ได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอกำหนดจิตนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ เพื่อนๆอยากทราบไหมคะว่าถ้าเผื่อได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นที่ 1เนี่ย เราจะได้ไปเป็นเทวดานางฟ้าหรือว่าเป็นอะไร ฐานะอะไรนะคะ ในสวรรค์ชั้นนั้นๆ มาฟังกันค่ะ จากโลกทีปนีของพระพรหมโมลี ถ้าเผื่อว่าบุญน้อยนะคะ แล้วไปอุบัติบนตักของเทพองค์ใด ก็จะไปเป็นบุตรธิดาของท่านค่ะ แต่ว่าถ้าทำบุญเอาไว้บ้างนะคะ ไปอุบัติเหนือแท่นพระบรรทมของเทพ ก็จะไปเป็นบาทบริจาริกา ก็คือผู้รับใช้เป็นภรรยานี่แหละค่ะ แต่ว่าถ้ามีวาสนาเป็นเพียงเครื่องต้นนะคะ ดูแลเครื่องแต่งกายก็ไปบังเกิดใกล้กับแท่นพระบรรทมค่ะ ถ้าไม่ได้ไปบังเกิดในวิมานใดเลยนะคะ แต่ว่าอยู่ระหว่างวิมานค่ะ เทพอธิบดีก็จะมาทรงพิพากษาว่าจะไปเป็นบริวารของท่านใดค่ะ แต่ว่าถ้าเผื่อไม่ใกล้นะคะ ไม่ใกล้วิมานคืออยู่กึ่งกลางค่ะ แล้วก็ถ้าเผื่อหันหน้าไปทางไหนก็ตัดสินให้ไปวิมานนั้นค่ะ แต่ว่าพอไปเกิดแล้วอยู่เฉยๆค่ะ ไม่ได้อยู่วิมานไหนเลย ไม่ได้หันหน้าไปทางไหนเลยนะคะ ท่านก็จะเอาไปเป็นบริวารของท่านค่ะ อันสุดท้ายคือถ้าทำบุญไว้มากพอนะคะ ก็ไปอุบัติในวิมานของตนเองค่ะ เป็นเจ้าของวิมาน มีบริวารมาต้อนรับ เสวยสุขนะบนสวรรค์นั้น เลือกเอานะคะเพื่อนๆ จะเอาแบบไหนดี Rajitkaew Vongpivat สวัสดีค่ะ